กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft อีกแล้ว Minecraft เอา ไม่จะมีต้นไม้ให้กูตัดเหรอวะเฮ้ย มึงดู ทรมานกูนักวะ มึงดู ให้กูไป ตั้ง อยู่ไหน ไหนหนูตรงตั้งค่า resource pack ไม่ใช่ นี่อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ละ ต้องตรงนี้ โอ เค แค่นี้แหละ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปสร้างโลกใหม่กันนะ โลกนี้แม่งไม่มีอะไรดีเลย ไป กันเถอะ โอเค ต่อ มาแล้วโอ้โห ค่อยโล่งใจหน่อยแม่งมีต้นไม้ให้ ครั้งแรกก็ตัดต้นไม้สิครับ เฮ้ย ร้อนชิบหาย ดู frame rate แม่งก็ตก กูไม่น่ามาอัดคลิปเลย โทรศัพท์มือถือกูก็เต็ม โอเค ตัดต่อ ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ที่มีคำหยาบ นะฮะคำหยาบนะ ใช่ครับคำหยาบ ใช่ครับคำหยาบ ใช่ครับ คำหยาบ คำหยาบ ใช่ โอเค ตอนแรก ตามจริงก็อยากเล่นตอนตี 3นะแต่ขี้เกียจตื่น คืออยากเจอ 303 นะครับ แต่ไม่เอาดีกว่าแม่งขี้เกียจตื่น ยังไงก็ตื่น ถึงจะขี้เกียจก็ฉันตื่นไม่ได้อะ โอเค ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะ โอเคนะ นี่คือชีวิตรอดคืนที่ 1จึงบังเกิด รู้หรือไม่ โอ้ย ขี้เกียจพูดเว้ย เมื่อยปาก จะ อ้าว ของตรู ไม่เอาสิครับ เราจะไม่โกงครับ ไป ที่อื่นกัน ที่นี่ชักจะไม่ปลอดภัย ที่นี่ก็ได้ ชักจะร้อนแล้วนะเว้ย โอ้ย เล่นยากจังวะ เหมือนรู้สึกว่าเล่นยากกว่าในคอมเลยนะเนี่ย ขออภัยกับเสียงอะไรด้วยนะครับ เพราะน้องมันดูการ์ตูนครับ โอเคไหมครับ อย่าด่ากันนะครับ น้องดูการ์ตูนครับ พูดเสียงเบาก็อย่าด่ากันเลยครับ ขี้เกียจพูด เข้าใจหน่อย ขี้เกียจพูด ทำไมปาก คือคลิปนี้สร้างบ้านเสร็จก็ขอ จบคลิปเลยนะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ แล้วค่อยมาต่อ part หน้า มึงอยากรู้ว่ากูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรมึงก็ดูเอา โทรศัพท์กู8 กิกเองเนี่ย ตัดไปเลย ตัดอีกครับ ตัดอีก ไม่อยากให้คลิปยาว เดี๋ยวพื้นที่เต็ม พอลงคลิปเสร็จก็ต้องมานั่งลบวิดีโออีกไม่เอา ให้คือทุกครั้งนะคะเวลา อัดคลิปลงนะต้องมานั่งลบวิดีโอนะครับ เวลาลงโอ้โห นะ สองคลิปที่แล้วที่ลงใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าครับ หรือคลิปเดียวนะครับไม่รู้นะครับ โอเค สร้างบ้าน กูอยากได้บ้าน มันลงเลยอ่ะ ซื้อ VVF เว็บคุงแม่งโอ้โห แล้วก็จะคราฟทำแป๊ะ โอเค ต่อไป ครับขวาน ขั้นที่สอง pickaxe จะรำคาญน้องมากเลย โอ้โหเจอทานโอ้โห กูต้องมีเรือทุนครับอีก โอเคเอา มา ไม่ว่ากัน ไม่ได้โกงนะเนี่ยเลย ไม่หาโกง เราจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แม่งไม่อยากให้ยาวเดี๋ยวพื้นที่เต็มครับบายครับ บาย